นะครับ มื้อนี้ก็มาลงครับ สะพานบ้านกุดเกษียณนะครับน้อง กับบ่าวเตยนะ โอ้ย มาละสามหมายแล้วพี่น้อง หมายแรกนะครับ หมายที่สองก็ตื้นอีก หมายสามเพิ่นบอกว่าแถวลึกนะ ผมก็มาลงฝั่งนี้นะครับ เพิ่นคงสิบ่หาเนาะครับพี่น้องเนาะ คันหาผมช่วยหลายเติบนะครับ ปลาบ่อนนี้เด้ครับน้อง มันบ่กินจั่งใด๋ วันนี้ไม่ใช่วันของข้า อาจจะเป็นวันของเราก็ได้พี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe นะครับ กดแชร์ให้เด้อครับพ่อพี่น้องนะครับ ที่เบิ่งคลิป ขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ มื้อนี้ขอมื้อนะครับ มื้อแรกมาทำบาปนะพี่น้อง มาทกปลาครับ ออกหมายแรกนะครับ กะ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 กึอยู่นะครับพี่น้อง กะว่าหมายต่อไปอาจสิคล่องกว่าเก่าก็ได้นะครับพี่น้อง หมายนี้บ่คล่องนะครับ เป็นกำกำเกือๆนะครับพี่น้อง โอ้ พุ่น บ่าวเตยเอาอีกแล้ว งัดอีกแล้วทางพุ่น มันบ่อนอยู่นะครับ ผมติดไปแถวนะครับ ตอม่อเนี่ยนะครับพี่น้อง คันคล่องก็ช่วยหลายเติบนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตอม่อนะครับ ปลามันบ่อยากกินอยู่ใกล้ตอม่อบ่เนาะ ปีใดเนาะครับผมมานะครับพี่น้อง น้ำนะครับ แถวนี้มันสิลดลงนะครับพี่น้อง อึ๊บ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย เพิ่นงัดเอา งัดเอา ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เนาะ ดึงซ้ายดึงขวาอยู่ โอ้ย พี่น้องนะครับ ผมก็ต้องยกเลิกนะครับ อัดวิดีโอก่อนนะครับพี่น้อง ผมจะปั้นเหยื่อใหม่นะครับพี่น้อง ไม่ใช่ตอนของเรานะครับพี่น้อง ตอนนี้ผมใส่เบอร์นะครับ เบอร์ 8 นะครับพี่น้อง มันเลยบ่กินหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะบีบนะครับ ลองเฮ็ดเป็นตุงติ่งลองเบิ่งนะครับพี่น้อง มันจะกินบ่เนาะครับ ตุงติ่งมันต้องใส่โฟมอีกคือเก่านะครับพี่น้อง โฟมห้อยเทิงนะครับ ต้องให้มันดึงตึกต๊อกต๊อกกระทกตุ๊บเลย คือพ่อใหญ่เฮ็ดนะครับพี่น้อง มาหม่องมันแท้เด้นี่ เพิ่นบอกว่าปลาหลายแถวนี้นะครับ มื้อนี้ครับ ใส่เบ็ดเบอร์ 8 นะครับพี่น้อง กับเบอร์ 4 นะครับพี่น้อง มันสับกันนะครับ เบอร์ 4 กับเบอร์ 9 นะครับ นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ นะครับ ช่อง YouTube นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะแปะไว้นะครับ หัวคลิปเลยนะครับพี่น้อง ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ยังเปลี่ยนนะครับ เป็นภาษาไทยบ่ทันได้นะครับพี่น้อง ช่วงนี้ครับ ช่วงเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะบอกนะครับพี่น้องว่ามันเป็นหยังครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ตั้งเป็นภาษาไทยบ่ได้นะครับพี่น้อง เป็นภาษาอังกฤษนะครับ พี่น้องนะครับที่ได้เบิ่งนะครับ ต่างประเทศนะครับ จะมีศัพท์แปลภาษาอยู่นะครับพี่น้อง เป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่น้อง คนไทยเบิ่งนะครับ คนไทยเบิ่งคลิปนะครับ ก็ต้องเป็นภาษาไทยนะครับพี่น้อง มันให้แยกสองเฟสนะครับพี่น้อง คนต่างประเทศก็เบิ่งได้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับพี่น้อง ภาษาจีนนะครับ เป็นที่แปลนะครับพี่น้อง นะครับ ผมลงจากอัดวิดีโอก่อนนะครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้าพบพ้อกันอีกช่วงต่อไปนะครับ